สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Car on ที วี
กับวาไรตี้ยานยนต์ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ไปเฟ้นหาทานของอร่อยทุกตอกซอกซอยของกรุงเทพมหานคร
รับรู้ข่าวสารในแวดวงยานยนต์และพาไปชมกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม แน่นอนครับว่าคุณผู้ชมเจอกับเราสองคนแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์ทางททบห้าครับ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้านาที
และเจอกับเราสองคนแบบนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆในแวดวงยานยนต์ค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมอะไรนั้น ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Car on ที วี
และตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับรายการ Car on ที วี และช่วงแรกมารออยู่แล้วละครับ
สำหรับช่วงแรกฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆจาก Isuzu ค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ เข้าสู่ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ทางบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคย กับกิจกรรม Isuzu Press Trip สองพันสิบห้า ซึ่งครั้งนี้จะเดินทางท่องเที่ยวโดยขับรถ Isuzu D-Max ขับตะลุยสู้แดด ฝ่าลมฝน เส้นทางจากกรุงเทพสู่จังหวัดชัยภูมิ เพื่อจุดมุ่งหมายในทริปนี้คือเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียว เริ่มเดินทางออกจากบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลส์มุ่งหน้าสู่จังหวัดที่เป็นประตูแดนอีสาน นครราชสีมา เพื่อไปทำกิจกรรมแรกของทริปกับกิจกรรมสุดชิคที่ร้านอาหารช็อกโกแลตแฟคทอรี่กับการทำเวิร์กช็อปช็อกโกแลตสดกันค่ะ หลังจากทำช็อกโกแลตเสร็จสิ้นออกเดินทางกันต่อไปที่เขาใหญ่พาโนรามาฟาร์ม แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของเขาใหญ่ ทางด้านปากช่องเป็นฟาร์มเห็ดที่ได้รับการตกแต่งด้วยประติมากรรมน่ารักโดนใจคนรักเห็ด เมื่อเดินทางเข้ามาในเขตฟาร์ม จะได้พบกับเหล่าประติมากรรมเห็ดยักษ์ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นร่มเงา ทำให้บรรยากาศการเดินเที่ยวชมฟาร์มเห็ดเป็นไปอย่างสนุกสนาน ออกจากพาโนรามาฟาร์มมุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมิเพื่อจุดมุ่งหมายของทริปนี้ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ถึงแล้วค่ะอุทยานป่าหินงาม ซึ่งตั้งอยู่เขตอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ที่นี่นอกจากจะเป็นทุ่งดอกกระเจียว ถือเป็นไฮไลท์ที่เด็ดที่สุดของการมาท่องเที่ยวในทริปนี้ แถมยังได้สัมผัสกับทุ่งสวรรค์หรือดอกกระเจียว ราชินีแห่งมวลไม้ดอกของขุนเขาป่าหินงาม ออกดอกสีชมพูอมม่วง ที่จะทยอยผลิบานเป็นระยะเวลา สอง เดือน ออกดอกปีละครั้ง ชูช่อล้อสายลม ทุ่งดอกกระเจียวถือเป็นไฮไลท์ท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนแห้งแล้ง กระเจียวที่ผลิดอกสีชมพูเต็มทุ่งอย่างกว้าง ด้วยความงดงามตระการตาของดอกชมพูอมม่วงขึ้นเต็มผืนป่า ตัดกับพื้นที่สีเขียวขจีของหญ้าแพกและโขดหินธรรมชาติ อีกทั้งรูปลักษณ์สวยงามทำให้เป็นทุ่งดอกกระเจียวในอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เป็นทุ่งดอกกระเจียวที่ใหญ่และงดงามที่สุดในประเทศไทย หมดเวลาลงแล้วค่ะในช่วงคนรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Car on TV สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
และตอนนี้ช่วงของความอร่อยมารอผมและคุณผู้ชมอยู่แล้วแหละครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ฟ้าจะพาพี่โยรินและคุณผู้ชมไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะ
บุฟเฟ่ต์เหรอ
ไม่ต้องตกใจไปเพราะเดี๋ยวพี่โยรินและก็คุณผู้ชมต้องตกใจกว่านี้อย่างแน่นอน เพราะว่าร้านที่ฟ้าจะพาไปในสัปดาห์นี้ รับรองว่าไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วตามฟ้าไปพบกันเลยในช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดยใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight อยู่กับฟ้าในช่วงของความอร่อยแบบนี้กับช่วงของเด็ดกทม ฟ้าก็ไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอาหารที่ดี เด็ดและอร่อย ที่มาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอค่ะ และสัปดาห์นี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารเวียดนามกันบ้าง แต่เอ๊ะ อาหารเวียดนามที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร จะอร่อยจริงเด็ดจริงขนาดไหนตามฟ้าไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่ร้านบ้านยวนบายนายเอกค่ะ และที่นั่งอยู่ข้างๆฟ้าตรงนี้ก็คือพี่เอกเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเจ้าของร้านแบบนี้ต้องถามก่อนเลยค่ะพี่เอกที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ทำมา สิบเก้า ปีแล้ว
อย่างนี้อยากให้พี่เอกพูดถึงจุดเริ่มต้นค่ะว่าที่มาของร้านนี่คืออะไรยังไงเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
คือเริ่มต้นเนี่ยเมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
อยากจะทำโรงงานเพื่อจะทำส่งหมูยอแหนมเนืองวัตถุดิบทำโรงงานแล้วก็คุยกับทางอาว่าเอ๊ะทำไมไม่เปิดหน้าร้านไปด้วยก็ลองเปิดหน้าร้านอันนี้เปิดไปเปิดมาก็เลยเปิดมาก็เลยยาวเลยใช่ครับ
ค่ะ ที่ร้านเน้นวัตถุดิบยังไงคะ
คือร้านเนี่ยคือเราเน้นเรื่องวัตถุดิบมาก คือเรามีแนวคิดที่ว่าคือถ้าเอาของไม่ดีแหละแล้วมันทำให้ดีเนี่ยผมว่ามันมันน่าจะเป็นไปได้ยาก เราเอาของดีทำให้มันอร่อยเนี่ยผมว่ามันง่ายกว่า ผมเลยเน้นเรื่องวัตถุดิบว่าทุกอย่างต้องเป็นของดี แล้วมันก็ง่ายที่จะออกมาให้มันอร่อย
แล้ววันนี้พี่เอกจะมีทีเด็ดอะไรให้ฟ้าได้ทานบ้างคะ
เมนูหลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงอาหารเวียดนามมันก็ต้องแหนมเนืองถูกไหมฮะก็จะ
ค่ะ ก็จะมีแหนมเนืองและ
แหนมเนืองของที่ร้านเนี่ยก็มีพิเศษอย่างมีกุ้งกระเบื้องมีฟองดู
ฟองดู
เป็นแหนมข้าวทอด
โอ้โหฟังมาแบบนี้แล้วอยากจะลองทานแล้วค่ะพี่เอกด้วยจัดทีเด็ดให้ฟ้าได้ทานได้ไหมคะ
ได้ ได้เลยครับได้เลยยินดีครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปรอทานทีเด็ดร้านพี่เอกกันเลยค่ะ
ครับ
และตอนนี้ทีเด็ดของร้านพี่เอกก็อยู่ตรงหน้าฟ้าแล้วค่ะพี่เอกจัดทีเด็ดอะไรให้ฟ้าทานบ้างคะด้านนี้แหนมเนือง
ครับ เนือง อ่า
จานนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นกุ้งกระเบื้อง
กุ้งกระเบื้อง
อันนี้เป็นแหนมข้าวทอด
แหนมข้าวทอด
อ่าอันนี้สูตรของที่ร้านอันนี้ฟองดูครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มทานจากเมนูแรกก่อนเลย แล้วอะไรที่พี่เอกคิดว่าเป็นจุดมัดใจคนที่มาทาน
คือจริงๆอาหารที่นี่ก็ ก็อร่อยก็เกือบเกือบทุกอย่างแต่ก็จะลูกค้าก็อาจจะชอบต่างกันนี่แหละครับเมนูที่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 เอามานำเสนอ
นั่นก็คือจุดมัดใจของทางร้านพี่เอกก็คือในเรื่องของรสชาติรวมไปถึงวัตถุดิบอย่างที่พี่เอกบอกตั้งแต่ตอนต้นเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผม
และนอกจากนั้นแล้วทางร้านของพี่เอกก็จะมีในเรื่องของบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่บุฟเฟ่ก็จะมีเฉพาะที่ที่นี่ที่รามคำแหง
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกสองที่นั่นก็คือที่ซอยสวนผักแล้วก็สมุทรปราการนั่นเอง
ซอยสวนผักกับสมุทรปราการใช่ใช่ครับ
ทีนี้ฟ้าเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน อยากจะมาชมอยากจะมาชิมแล้วค่ะร้านของพี่เอกอยู่ที่ไหนคะ
ครับ มันอยู่ถนนรามคำแหง
ค่ะ
ปากซอยหกสิบสี่อยู่ใกล้ๆแยกลำสาลี
เวลาเปิดปิดของทางร้านค่ะ
ที่นี่เปิดห้าโมงเช้าคือสิบเอ็ดโมงนะฮะแล้วก็ปิดห้าทุ่ม
ค่ะ ปิดห้าทุ่มมีวันหยุดไหมคะ
ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีวันหยุดมาได้ทุกวัน
เปิดทุกวันเลยตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
ใช่ครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
อร่อยจริงเด็ดจริงแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราต้องขอขอบคุณสำหรับเจ้าของร้านใจดีของเราด้วยค่ะขอบคุณพี่เอกค่ะ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ นึกถึงรถปิกอัพประหยัดน้ำมันต้อง Isuzu D-Max แต่ว่าตอนนี้ก็หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วล่ะค่ะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Car on TV กลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on TV และในช่วงนี้เราสองคนก็มีข่าวสารร้อนๆในแวดวงยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ถ้าพูดถึงข่าวสารร้อนๆประเด็นฮอตๆในแวดวงยานยนต์นะครับ เราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วง News Car
News ค่ะ
ช่วง News Car มาติดตามข่าวสารในโลกยานยนต์กันกับช่วง News Car นะครับ ทางบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัด ได้เผยนวัตกรรม New Suzuki Ciaz รถยนต์นั่งซีดานรุ่นใหม่ ภายใต้คอนเซปต์เหนือระดับอย่างสง่างามอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังได้ดึงนาวินต้า ดรนาวิน เยาวพรกุล เป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อสะท้อนบุคลิกภาพหนุ่มสมาร์ทที่มีความสามารถรอบตัว มีบทบาท สถานภาพ และภาพลักษณ์ทางสังคมที่โดดเด่น ทั้งนี้ New Suzuki Ciaz พร้อมให้ทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั้ง เก้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศครับ เผยโฉมอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการทดสอบแล้วครับ โดยจัดบทพิสูจน์ให้กับ New Suzuki Ciaz บนเส้นทางจังหวัดตราดสู่กรุงเทพมหานคร ระยะทางรวมกว่า สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับ
สวัสดีครับ วันนี้บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จัดทริปการทดสอบขับ New Suzuki Ciaz ในครั้งนี้ แต่ในครั้งนี้นะครับเราถือว่า New Ciaz คันนี้เนี่ยจะเป็นซีดานคันแรกที่เราผลิตขึ้นมาภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Authentic Sedan นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นการนำเอาอรรถประโยชน์ทุกอย่างที่มีประโยชน์มาใส่ในซีดานคันนี้นะครับ เส้นทางที่เราเลือกสรรนะครับก็เพื่อสะท้อนบุคลิกของรถ New Suzuki Ciaz คันนี้นะครับกรุงเทพเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับ และในโอกาสนี้นะครับบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยได้จัดกิจกรรมดีๆเพื่อตอบแทนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรม test drive นะครับเพื่อให้เข้ามาทดลองขับวันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับก็จะได้รับตั๋วชมภาพยนตร์นะครับสองที่นั่งยังไม่หมดเท่านั้นนะครับยังสามารถร่วมสนุกเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram นะครับหลังจากที่ทดลองขับแล้วเนี่ยท่านเองก็ยังสามารถโพสต์ข้อความดีๆความรู้สึกดีๆที่ท่านมีต่อ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับลงในโซเชียลมีเดียหรือใน Instagram นะครับแต่เพียงแต่ Hashtag นะครับว่า Suzuki Ciaz ท่านก็จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะครับที่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Apple Watch นะครับจำนวน เก้าสิบเก้า เรือนนะครับอย่าลืมนะครับเรามีการจับรางวัลกันทุกๆอาทิตย์นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีสิทธิ์ลุ้นกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาที่โชว์รูมซูซูกิ เก้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศนะครับใกล้บ้านท่านขอเรียนเชิญครับ
กลับมาอยู่กันต่อในช่วงสุดท้ายแบบนี้พี่โยลินก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับมาติดตามกันในช่วงนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับและในสัปดาห์นี้ผมจะพาไปพบกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Toyota Motorsport นะฮะเป็นสนามที่สองแล้วนะครับเราจะไประเบิดความมันกันที่สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตในช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota เจอกับผมโยรินครับในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วไทยนะครับและในสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาติดตามความมันกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจากการแข่งขันรถยนต์สายพันธุ์ Toyota กับการแข่งขัน Toyota Motorsport สองพันสิบห้า Fast Fun Fest ซึ่งเป็นสนามที่สองแล้วนะครับที่สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เริ่มต้นขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับการแข่งขัน Toyota Motorsport สองพันสิบห้า นะครับ สนามที่ สอง ที่สวนสาธารณะสะพานหิน จังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ นอกจากความเร็วความมันในสนามการแข่งขัน Toyota Motorsport สองพันสิบห้า ก็ยังมีบูธกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อรอต้อนรับผู้ที่รักความเร็วความมันกันอีกมากมายเลยทีเดียวครับ นอกจากความเร็วที่ผู้จัดได้นำมามอบให้สำหรับผู้ที่เข้าร่วมชมการแข่งขันในสนามแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย รวมถึงการโชว์นะครับ อย่างด้านหลังผมนี้นะครับ คือ Export So Excited Show Vios All Time Friend Fun Show Revo Battle Drift Show
Let's go.
และแล้ววินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะฮะ กับการแข่งขันในรุ่นของ Vios One Make Race Lady Cup นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันหญิงล้วนที่สร้างสีสันให้กับการแข่งขันอยู่ทุกรอบนะครับส่วนการแข่งขันในรุ่นถัดมานะครับนั่นคือการแข่งขันของ Altis One Make Race และตามติดมาด้วยการแข่งขันในรุ่นของ Vios One Make Race นั่นเองครับ โดยผลการแข่งขันรายการ Toyota Motorsport สองพันสิบห้า สนามที่ สอง จังหวัดภูเก็ตทั้ง สาม รายการนะครับ เริ่มจากรุ่น Vios One Make Race Lady ครับ อันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของทันชนกเจริญสุขวัฒนะ อันดับที่ สอง ตกเป็นของแพรวพันธ์ธรรมราภา และอันดับที่ สาม ครับ ตกเป็นของทิคำพรเรืองรองวัฒนา ในรุ่น Corolla Altis One Make Race ครับ อันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของธนากรบุตรวงศ์อันดับที่ สอง ครับ ชิบะเคนทาโร่ และอันดับ สาม ตกเป็นของปรมะพวงงามครับ ส่วนในรุ่น Vios One Make Race แข่งขัน ยี่สิบ รอบ อันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของโชคชัยจารุนงคารหรือว่าฮงครับ นักแข่งขันสังกัด Toyota Racing School Team อันดับที่ สอง คือดาวิเดโดริโก และอันดับที่ สาม ก็คือกำพลอธิมุตติกุลนะครับ และทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทยนั่นเองนะครับ และเป็นการสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับคนไทย ดังสโลแกนที่ว่าไว้กับโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข และเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของปีที่ผ่านมาด้วยครับ และนี่คือภาพบรรยากาศความมันนะครับที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะฮะกับการแข่งขัน Toyota Motorsport สองพันสิบห้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ใครคิดว่ามะม่วงยกมือใครคิดว่าเป็นมะม่วงยกมือถูกต้องไม่ได้รางวัลครับครับผม
ส่วนใครที่พลาดสนามนี้ไปนะฮะสนามหน้าสนามที่สามแล้วครับห้ามพลาดนะครับ
ใช่ไหมมะม่วงปะ ใช่เราที่ถามวันเกิดดีกว่า
ผมขอเชิญชวนเลยนะฮะชาวเชียงใหม่จังหวัดใกล้เคียงครับและก็เป็นแฟนของ Toyota Motorsport นะครับเราจะไปเจอกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อะไร อะไรเด็กๆ เอางี้ดีกว่าครับวันดีเจเดเกิดวันที่เท่าไหร่เออ
แน่นอนฮะสิบเก้า และ ยี่สิบกันยายนนี้ห้ามพลาดนะครับ
ดีเจเดเกิดวันที่เท่าไหร่เออ
และเราจะไปสนุกกันเยอะๆนะครับแต่ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วไทยนะครับสัปดาห์หน้ายังคงมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามนะครับแต่ตอนนี้ส่งกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ
โทษนะคะวันที่เท่าไหร่ลูก วันที่เท่าไหร่ครับมาพอมาแล้วไม่กล้าพูด วันที่เท่าไหร่คะ สิบห้าใช่ไหมไม่ใช่ครับ เอายิ้มได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะยังไงก็มาเจอกันนะคะที่สนามกีฬา เจ็ดร้อย ปีนะคะ วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่รักในความเร็วและความแรงนะครับอย่านำความเร็วและความแรงนี้มาซิ่งบนท้องถนนถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายทั้งตัวคุณเองและคนรอบข้างได้ครับ
และตอนนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ทางช่อง ห้า เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้านาทีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ